ใครหลาย ๆ คนอาจจะมองหาให้ของขวัญกับคนอื่น แต่อย่าลืมนะครับ ของขวัญของตัวเองก็สำคัญไม่น้อยครับ แล้วปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามาครับ คุณจาริฟมีอะไรมาแนะนำเราบ้างครับสำหรับของขวัญสำหรับตัวเองครับ
ครับ ปีใหม่นี้นะครับผมปีจากราศีของเราก็เป็นปีราศีมังกรนะครับผมโอ้โหหลงนะครับเป็นความลุ่มหลงนะครับ <laughs> หลงภาษาจีนแปลว่ามังกรนั่นเองนะครับผมปีมังกรครับเราก็ต้องเสริมนะครับความหมายของปีนั้นๆเลยครับเพื่อให้เรามีสิริมงคลนั่นเองครับผมมังกรในความเชื่อของแถบ
<laughs> อ่า
Southeast Asia ของเราคืออะไรครับ
ราชาจักรพรรดิ
ราชาจักรพรรดิใช่เราอาจจะคิดว่ามันเป็นมังกรอย่างเดียวแต่ถ้าเรามองไปดูที่ภาคอีสานแล้วครับ
อ๋อ พญานาค
พญานาคเจ้าเสือเรื่องพญานาคบอ
นิดหน่อย
นี่หน่อยนะครับ <laughs> อันนี้หน่อยเราเป็นฝรั่งนะครับผมพญานาคนะครับก็เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับให้โชคลาภครับผมวาสนา
<laughs> เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา
ใช่โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองครับนะว่าน
วันนี้มีอะไรมานำเสนอเราครับ
วันนี้นะครับผมมีแหวนนะครับที่เป็นพญานาคครับผมและฝังคริสโตเพสสีเขียวนะครับรอบวงเลยครับและสีมงคลของปีหน้าครับกับเทรนด์นะครับก็เป็นสีเขียวด้วยเหมือนกันครับนะว่าน
สีเขียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนี่ยวซับนะครับผมและยังอินเทรนด์อีกต่างหากครับพญานาคนะครับกายสีเขียวแบบนี้ครับก็จะมีความเชื่อครับในการบันดาลครับโชคลาภบารมีและเรื่องเงินเงินทองทองครับนะว่าน
อยากเป็นเจ้าของต้องมีเท่าไหร่ครับ
อาจจะคิดว่าต้องกำเงินหลายแสนบาทเข้ามานะครับแต่ไม่ต้องครับผมราคาของเราอยู่ที่ 18,000 บาทเท่านั้นครับนะว่าน
ทุกคน 18,000 บาทแล้วราคา WarnCha พารวยล่ะครับ
วงนี้นะครับให้ไปเลยเป็นของขวัญปีใหม่ครับสำหรับทุกๆคนครับจาก 18,000 บาทเราลบ 8,000 ทิ้งไปครับแล้ว 10,000 บาทเอาไปเลยครับผม
10,000 บาทครับมีวงเดียวเท่านั้นถ้าคุณต้องการนี่คือของคุณครับ